Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายท้ายไม่มีเด้งโดยโช้ค Ozzy คู่สปริง Mono เอส เอส โช้ค Ozzy แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้คู่กับสปริง Mono เอส เอส โช้ค Ozzy มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมให้สปริงดีดตัวช้าลงลดลง คู่กับสปริง Mono เอส เอส ขดทีดีดตัวช้า เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร โช้ค Ozzy แบบ monotube คู่สปริง Mono เอส เอส ในรถ Toyota Fortuner ทุกรุ่นทุกโฉมนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงโช้ค Ozzy คู่สปริง Mono เอส เอส นุ่มนวลหนึบนิ่ง ด้านหลัง Toyota Fortuner ติดตั้งโช้ค Ozzy แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้ค Ozzy มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้คู่กับสปริง Mono เอส เอส เพิ่มความนุ่มในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง Toyota Fortuner ติดตั้งโช้ค Ozzy คู่กับสปริง Mono เอส เอส นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง ท่านที่ใช้รถ Toyota Fortuner ติดตั้งโช้ค Ozzy คู่สปริง Mono เอส เอส นุ่มนวลหนึบนิ่งไม่มีเด้ง สนใจติดต่อเมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด